เมื่อการเล่นเกมแบบ VR จะไม่ถูกจำกัดพื้นที่ในการเล่นอีกต่อไปด้วยคอมพิวเตอร์แบบสะพายกระเป๋า ZOTAC VR Go 4.0 คอมพิวเตอร์พกพา ตอบโจทย์สำหรับผู้ใช้งานที่ต้องการเล่นเกม VR อย่างลื่นไหล ไร้ขีดจำกัด โดยผู้ใช้สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ headset เข้ากับพอร์ตของคอมพิวเตอร์ แล้วสะพาย ZOTAC VR Go 4.0 แบบกระเป๋าเป้ เดินไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวกสบาย ทั้งนี้ VR Go 4.0 ไม่ใช่คอมพิวเตอร์แบบพกพาแบบกระเป๋าเป้เครื่องแรกของ ZOTAC เพราะก่อนหน้านี้บริษัทเคยพัฒนาคอมพิวเตอร์แบบกระเป๋าเป้ออกมาแล้วตั้งแต่ปี 2016 แต่ในช่วงเวลานั้นยังไม่ได้ชูจุดเด่นเรื่องของเทคโนโลยี VR ซึ่งการกลับมาในครั้งนี้จะเน้นสเปคที่รองรับการเล่นเกม VR ได้ดีขึ้น สำหรับสเปคของ ZOTAC VR Go 4.0 เลือกใช้ CPU Intel Core i7 11800H แกนประมวลผล 8 Core 16 Thread ซึ่งเดิมเป็น CPU ตัวแรงในโน้ตบุ๊กจึงประหยัดพลังงานมากกว่าการเลือกใช้ CPU ของคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อป ส่วนแรมในระบบให้มาที่ 16 GB สามารถอัปเกรดเพิ่มสูงสุด 32 GB รองรับการต่อภาพออกจอมอนิเตอร์ภายนอก ผ่านพอร์ตเชื่อมต่อ HDMI และ DisplayPort โดยน้ำหนักรวมของเครื่องจะอยู่ที่ราวๆ 5 กิโลกรัม ZOTAC VR Go 4.0 มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด 6,000 มิลลิแอมป์แบบคู่ สามารถสลับการทำงานระหว่างแบตเตอรี่ 2 ก้อนได้อย่างรวดเร็ว ด้วยเทคโนโลยี Hot Swap แต่จากรายละเอียดเปิดเผยว่า หากเล่นเกม VR ติดต่อกัน แบตเตอรี่จะอยู่ได้นานสูงสุด 50 นาทีเท่านั้น สำหรับคอมพิวเตอร์พกพาฉบับกระเป๋านี้ ยังไม่เปิดราคาวางจำหน่าย แต่คาดว่าจะมีราคาไม่ต่ำกว่า 2,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 68,500 บาท เนื่องจากการเลือกใช้การ์ดจอระบบ Workstation ส่งผลให้ราคาน่าจะแพงขึ้นจากโมเดลก่อนๆที่ ZOTAC เคยทำออกมา ZOTAC VR Go 4.0 จึงเป็นคอมพิวเตอร์พกพาที่ไม่ใช่โน้ตบุ๊ก หากแต่มันคือคอมพิวเตอร์ PC ในรูปแบบกระเป๋าเป้ที่สามารถสะพายได้จริง ใช้เทคโนโลยี Virtual Reality หรือ VR ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่จำลองสถานที่ให้เป็นโลกเสมือน ผู้ใช้สามารถตอบโต้กับสถานที่หรือสิ่งแวดล้อมที่จำลองขึ้นมาได้ผ่านอุปกรณ์ โดยผ่านการรับรู้การมองเห็น เสียง สัมผัส หรือแม้กระทั่งกลิ่น โดยจะตัดขาดเราออกจากสภาพแวดล้อมปัจจุบัน เพื่อเข้าไปสู่สภาพที่จำลองขึ้นมา เชื่อว่า ZOTAC VR Go 4.0 น่าจะตอบโจทย์บรรดาเกมเมอร์ทั้งหลาย ในยุคที่เทคโนโลยีพัฒนาไปแบบก้าวกระโดดได้เป็นอย่างดี